ฟื้นคืนชีพนาฬิกาจากตลาดนัดของมือสองงบแค่
ด้วย
หกสิบ บาทวันพฤหัสแบบนี้ล่าของมือสองอย่างเราจะพลาดไม่ได้เลย
ใน นัก
ที่จะมาเดินล่าของหลุดของแลอี
สำหรับ
พี นี้ผมจะเปลี่ยนเงิน
ผม
หกสิบ บาท ให้เป็นเงินหลักหมื่นการคุยกองนาฬิกามือสองไปคุยมาก็ไปสะดุดตากับนาฬิกาตัวนี้โอ้โหเพื่อนๆมันนาฬิกาเพย์บอยปี
ด้วย คุย เข้า โอ้ นี่
เก้าสิบตัวเรือนและสายทำจากเงินราคาในเว็บแล้ววันนี้เล่นกันอยู่
ตัว เช็ค ตัว
สิบ กว่าใบเทาพ่อค้าเปิดมา แปดสิบ บาทกระซิบบอกพ่อค้าไปมีงบแค่
เลย ผม
หกสิบ บาทขอได้ไหมครับพี่ขาตอบตกลงแบบนี้ก็ท่วมสิครับเพื่อนๆเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งของการคืนชีพกันเลยเริ่มด้วยการถอดฝาหลังของนาฬิกาถ่านเก่าออกและลองใส่ถ่านใหม่เข้าไปกลับมาดูด้วยความตื่นเต้นว่าเครื่องของมันยังใช้งานได้ปกติเช็คว่าเครื่องทำงานได้ปกติแล้วตอนต่อไปเราจะทำการถอดเครื่องออกมาเริ่มจากการแกะแผ่นพลาสติกออกด้วยการถอดเม็ดมะยมแค่นี้ก็ถอดเครื่องออกมาจากตัวเรือนได้แล้วครับเพื่อนๆตัวเรือนและสายที่ทำมาจากเครื่องเงินแบบนี้ต้องเจอเทคนิคพิเศษในการล้างเครื่องเงินใช้เบกกิ้งโซดา
พ่อ แบบ มาเริ่ม เริ่ม ถอด พลิก สรุป เมื่อ ขั้น เริ่ม ต่อ ตัว ต้อง การ ฟอยล์อลูมิเนียม
เริ่มขั้นตอนด้วยการใช้ฟอยล์มาห่อกับภาชนะเบกกิ้งโซดาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะใส่สายนาฬิกาที่ทำจากเงินลงไปเติมน้ำร้อนให้พอท่วมชิ้นงานมันจะมีฟองขึ้นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ
ตัก ใส่ เติม แล้วมัน ขั้น
สามสิบ นาทีปล่อยไว้ครบ
เมื่อ
สามสิบ นาทีแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใช้แชมพูขัดนาฬิกาพิเศษตัวนี้ลงไปที่ตัวชิ้นงานสัก
ขั้น สูตร บีบ
สองสาม ทีและใช้แปรงขัดให้ทั่วตัวเรือนขจัดคราบดำที่ฝังลึกออกหลังจากขัดแล้วเพื่อนๆล้างน้ำเปล่าสักหนึ่งรอบสิครับเพื่อนๆว่ามันดูเงาขึ้นหรือเปล่าตอนต่อไปจะเป็นการเก็บรอยที่ฝาหลังการใช้ยางลบวิเศษทำการถูลงไปที่ตัวชิ้นงานถูเสร็จแล้วเพื่อนช่วยคอมเมนต์บอกผมทีดูแตกต่างจากตอนแรกหรือเปล่าตอนต่อไปจะเป็นการขัดเก็บรอยชิ้นงานอีกครั้งการใช้น้ำยาขัดนาฬิกาสูตรพิเศษใครสนใจสินค้าจิ้มที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยปักตะกร้าไว้ให้แล้วยาตัวนี้สามารถขัดได้ทั่วชิ้นงานเลยหลังจากขัดเสร็จแล้วนำไปล้างน้ำเปล่าหนึ่งครั้งทำการเช็ดให้สะอาดตอนต่อไปเป็นการประกอบตัวเครื่องเข้ากับตัวเรือนอีกครั้งนำตัวเครื่องวางบนฐานที่มั่นคงสายประกอบกลับลงไป
และ เพื่อ ที่ หลัง ให้ ดู คิด ขั้น ด้วย ทำ หลังจาก เพื่อน ว่ามัน ขั้น ด้วย ใคร กด ผม น้ำ หลัง ให้ และ ขั้น จะ เข้า ความ
ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆจากประกอบเสร็จแล้วความสายนาฬิกาลงทำการเสียบเม็ดมะยมกลับไปที่เดิมใส่แผ่นพลาสติกกลับไปที่เดิมใส่ถ่านนาฬิกาลูกใหม่ลงไปปิดฝาหลังนาฬิกาการเสร็จสิ้นขั้นตอนนี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งนาฬิการาคาหลักสิบจากตลาดนัดของมือสองได้ถูกฟื้นคืนชีพกลับมามีค่าสมราคาหลักหมื่นเพื่อนคิดว่าคุ้มกันหรือเปล่าซื้อนาฬิกามือสองแบบนี้ชุบชีวิตอีกครั้งคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มคอมเมนต์และกดติดตามผมมาได้เลย
หลัง ความ เพื่อ และ พร้อม และ เป็น และ นา จาก มัน ให้ เพื่อน ที่ผม มา ใคร ฝาก